สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee คลิปนี้พามาทำเมนูซาลาเปาไส้ไก่สับเห็ดหอมค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรแป้งแน่นเนื้อนุ่มขาว โดยไม่ใช้เนยขาว ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ทั่วไปค่ะ ไส้ไก่สับฉ่ำอร่อยไม่แห้ง เนื้อไก่ส่วนสะโพกเลาะหนังออกสับให้ละเอียดสามร้อยกรัม เห็ดหอมแห้งหั่นเป็นลูกเต๋าสามดอก ต้นหอมซอยใช้เฉพาะส่วนใบเขียว สามถึงสี่ ต้นค่ะ น้ำตาลทราย สี่ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม หนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชา ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา ผสมให้เข้ากันดีค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้ว พักไว้ในตู้เย็น มาเตรียมในส่วนของแป้งซาลาเปากันต่อค่ะ น้ำอุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ยีสต์ หนึ่งช้อนชา น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงฟู หนึ่งช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ สามถ้วยตวง ค่อยๆผสมส่วนผสมของน้ำยีสต์ลงไปค่ะ แป้งแต่ละยี่ห้อความหนักเบาจะต่างกันนะคะ ให้สังเกตที่ตัวแป้งเกาะรวมตัวกันค่ะ สูตรนี้เนื้อซาลาเปาจะเป็นเนื้อแน่น จะผสมแป้งไม่ให้นิ่มจนเกินไปค่ะ จะยังมีส่วนของแป้งที่ยังแห้งอยู่เล็กน้อยนะคะ ตามด้วยน้ำมันรำข้าว ยี่สิบมิลลิลิตร นวดผสมให้เข้ากันค่ะ ใช้เวลานวดประมาณ เจ็ด นาทีค่ะ เพิ่มน้ำส้มสายชูไปอีกหนึ่งช้อนชา แล้วนวดต่อค่ะ แป้งสาลีทั่วไปถ้าไม่ใช้เนยขาว สีจะออกหม่นๆนะคะ จะไม่ขาวจั๊วะเหมือนใช้เนยขาวหรือแป้งเค้กค่ะ หมักแป้งกับน้ำส้มสายชูเพียงเล็กน้อย สามารถช่วยให้สีของซาลาเปาสวยขึ้นค่ะ เมื่อนวดแป้งเข้ากันดีแล้ว พักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนำมานวดอีกครั้ง รอบนี้ใช้เวลานวดทั้งหมดสามนาทีนะคะ เมื่อแป้งเนียนเข้ากันดีแล้วพักไว้อีกสองชั่วโมงค่ะ เมื่อครบสองชั่วโมงแล้วนำแป้งออกมาตัดแบ่งได้เลยค่ะ กดและพับไปมาเพื่อไล่อากาศออกจากแป้ง นวดขึ้นรูปให้เป็นแท่งยาว จะได้ง่ายในการตัดแบ่งนะคะ ตัดตามขนาดของลูกซาลาเปาที่เราต้องการเลยค่ะ เสร็จแล้วคลึงเป็นก้อนกลมๆพักไว้ค่ะ แล้วคลึงให้เป็นแผ่นกลมไม่บางจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วตักไส้วางลงไปค่ะ วิธีการห่อแป้งซาลาเปา ที่เนื้อแป้งค่อนข้างจะแน่นและแห้งนะคะ ให้ใช้มือค่อยๆบีบแผ่นแป้งออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วจับจีบห่อได้เลยค่ะ ก่อนจะนำซาลาเปาลงนึ่ง ต้องพักซาลาเปาไว้ก่อน สามสิบ นาทีเพื่อให้ขึ้นฟูอีกครั้งค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปในน้ำเดือด สามช้อนโต๊ะ ช่วยเพิ่มความขาวให้กับซาลาเปาของเราได้ค่ะ นำซาลาเปาลงนึ่งตอนน้ำเดือดเท่านั้นนะคะ และใช้ไฟกลางในการนึ่งค่ะ ใช้เวลาในการนึ่ง ยี่สิบ นาที เท่านี้ซาลาเปาขาวๆ อวบๆ เนื้อแน่นๆ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แม้จะไม่ขาวจั๊วะเหมือนการใช้แป้งเค้กหรือการใช้เนยขาว แต่สีก็ออกมาสวยใช้ได้ค่ะ เนื้อแป้งมีความนุ่มฟูและแน่น ตัวไส้ไก่สับมีความนุ่มชุ่มฉ่ำไม่แห้ง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามค่ะ